เรียนทั้งหมดทำความเคารพ
กิจกรรมการประกวดจัดทำหนังสือเล่มเล็กนะคะ ซึ่งการจัดทำหนังสือเล่มเล็กเนี่ยจะให้นักเรียนเนี่ยไปเข้าห้องสมุดนะคะ แล้วก็ศึกษาค้นคว้าหนังสือที่ตนเองสนใจนะลูก
นิทานเรื่องสั้นนะคะหนูสนใจเรื่องอะไรหนูก็หยิบเรื่องตัวเอง
ไหนใครจะไปร่วมกิจกรรมห้องสมุดกับครูบ้าง อ่าดีมากเลยนะคะนักเรียนสามารถไป
รับหนังสือนะคะสมุดบันทึกการอ่านได้กับคุณครูบรรณารักษ์ในห้องสมุดนะคะ
ค่ะห้องสมุดของเรายินดีต้อนรับค่ะ เอ้ยวันนี้กินข้าวกับอะไรดี
เออ
ส้มตำไก่ทอดไหม
ไปยืมหนังสือที่ห้องสมุดกันดีกว่า
ปลา
ค่ะหนังสือของคุณขิงไม่เจอ
น้องหาหนังสืออะไรอยู่คะ ให้พี่ช่วยหาไหม
น้องหาน้องหาหนังสือคุณขิงไม่เจอค่ะ
การฝากดอกไม้ใช่ไหมคะ โอเค อ่าเราพิมพ์ชื่อเรื่องนะคะ จากนั้นเราไปตรงค้นหาค่ะ อ่าชื่อหนังสือขึ้นมาแล้วค่ะ
กระต่ายกับเต่า เต่ามีความพยายามค่ะ พวกเราสนใจหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนเกี่ยวกับเรื่องดอกไม้
เพื่อที่จะได้ไปต่อยอดและประกอบอาชีพในอนาคตได้ค่ะ
พวกหนูได้ไปศึกษาข้อมูลเกี่ยวกับหนังสือการทำแจกันดอกไม้ประดิษฐ์นะคะ แล้วจึงสนใจจึงได้เข้ามาร่วมกิจกรรม To be number one นะคะ ท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถ pre-order ได้ด้านล่างนี้เลยค่ะ
กระต่ายกับเต่าเด็ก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 